ครับ เราก็มาถึงแยกศาลาแดงแล้วนะครับวันนี้จะพาไปดูที่จอดรถสีลมคอมเพล็กซ์ครับ ขั้นแรกเราก็เข้าถนนสีลมก่อนนะครับ สีลมคอมเพล็กซ์ก็จะอยู่ข้างหน้าเรานี่แหละครับอยู่ซ้ายมือนะครับ เห็นไหมครับตรงนี้มีป้ายถนนศาลาแดงแท็กซี่สีเหลืองประมาณนี้นะครับ แล้วเราขับไปนะครับ ให้คันนี้เข้าไปก่อนแล้วกัน ดูนะครับว่าสีลมคอมเพล็กซ์จะจอดยากจอดง่ายยังไงนะครับ ไปใกล้ๆกัน ที่จอดรถน่าจะอยู่ข้างหน้านี่แหละครับที่รปภ.โบกอยู่นั่นนะครับ คันหน้าพวกนี้คงจะ เข้าไป พร้อมๆกับเรา ก็คือจะอยู่ตรงสถานีรถไฟฟ้าศาลาแดงเลยครับ นี่ สีลมคอมเพล็กซ์นี่นะ ลองเลี้ยวเข้าไปดูนะครับ นี่ก็ต้องเข้าแล้วครับมาถึงนี่ เปิดไฟหน่อยครับ มืด ทางขึ้นที่จอดรถครับ ขึ้นลานจอดรถ เอาว่าดูแคบๆอยู่ครับเพราะว่าตึกนี้ก็สร้างนานแล้วนะ ถ้าเกิด ตึกที่สร้างนานๆนะที่จอดรถจะทางขึ้นแคบสังเกตไม่ยากครับ โอ้แคบครับ ขับช้าๆอีก30นาทีกรุณารับบัตรครับ ก็ถือว่าแคบนะครับ สำหรับมือใหม่ขับเกียร์กระปุกแล้วรถกระบะก็อาจจะตื่นเต้นได้เหมือนกันนะครับ ดูครับ ไปครับ กระจกรับบัตรก่อน ชั่วโมงละ30ครับ ไปกันต่อครับ ทางขึ้นค่อนข้างแคบนะครับ ก็เป็นลักษณะอย่างนี้นะครับ แต่ก็ขึ้นไม่ยากนะถึงตอนนี้ก็ถือว่าไม่ยาก แต่อาจจะตื่นเต้นในความแคบเท่านั้นแหละนะครับ สำหรับ นี่ ไปต่อครับ ขึ้นต่อไปอีก คันหลังก็จี้มามากเลยครับ โอเคขึ้นไปครับ นี่ผมใช้เกียร์2นะครับ ถึงชั้น4แล้วครับ โอเค ไปต่อครับ ยังไม่เห็นที่จอดเลยนะครับ ขึ้นไปต่อ ใช้เกียร์2ได้ครับไม่ยากครับ ขับได้ด้วยความเร็วพอสมควร แต่ก็อย่าเร็วมากนะครับเพราะมันโค้งมองไม่เห็นคันหน้านะครับ ชั้น5ละ ลูกค้าทั่วไปจอดได้เฉพาะชั้น5 6 7เราขึ้นไปต่อแล้วกันครับ เพราะว่าผมเป็นคนที่ขี้เกรงใจครับ ไม่อยากให้ใครมารอเราเอาแต่คันหลังก็ตามกันมาหมดเลยครับ โอเคไปต่อ นะครับ ไหนๆก็ พามาดูแล้วขึ้นสูงๆหน่อยก็แล้วกันนะครับ ไปที่จอดรถครับ ทางที่จอดรถชั้น6ลองดูแล้วกันครับพอละ น่าจะ คันหลังก็ตามมาเหมือนกันนะครับ <laughs> ก็อย่างนี้แหละครับ พอเห็นเราเลี้ยวเขาก็เลี้ยวตามครับ หวังว่าชั้นนี้จะมีนะครับก็สรุปว่าสำหรับผมนะครับที่ผมขับมานี่นะถือว่าไม่ยากนะครับ แต่ว่าหาที่จอดรถได้หรือเปล่าเนี่ยซ้อนคันแล้วนะครับ คันนั้นพอดีฟุก ได้ที่จอดพอดีนะครับ ก็เดี๋ยวก็ต้องวนถ้าไม่มีก็ต้องขึ้นไปอีก ชั้นข้างบนไปอีกเรื่อยๆเรื่อยๆนะครับ แล้วเดี๋ยวเรา มาดูตอนลงกันอีกทีหนึ่งแล้วกันนะครับถ้าผมได้ถ่ายนะ ตอนนี้ก็ถือว่า ให้ดูพื้นๆนะครับว่ากระบะก็ขึ้นมาได้สำหรับสีลมคอมเพล็กซ์นะครับไม่ยากอะไรนะครับ ก็เรียบร้อยครับ อันนี้เป็นขากลับแล้วนะครับเดี๋ยวเราจะมาดู ตอนลงกันครับว่า เป็นยังไงนะครับ ไปกันเลยนะครับ ที่จอดรถนี่คือพอดี เราไปกินอาหารครับ ถ้ากินอาหารนี่ก็คือจอดฟรีเพิ่มอีก2 ชั่วโมงเขาเขียนว่าอย่างนั้นนะครับ เดี๋ยวลงไปครับ ไม่น่ายากนะครับเพราะขึ้นก็ไม่ยาก เท่าไหร่ ลงก็ไม่น่ายากมากเปิดไฟหน้ารถไว้เลยนะครับ เพราะมัน ออกจะมืดๆหน่อยนะครับเนี่ย เฮ้ยโอ้ มีรถมาครับ ไปตามลูกศรครับ นั่นเห็นทางลงละ ทางลง กรุณาชะลอความเร็วโปรดระวังรถทางขวาด้วยนะครับ มีไหมไม่มีก็ลงไปเลยครับ ก็แคบๆหน่อยครับ เสียวอยู่ครับ เพราะว่ามันแคบนะครับ ขึ้นง่ายกว่าเพราะว่า มันไม่ตื่นเต้นเหยียบไปเรื่อยๆแต่ลงนี่เหมือนรถมันไหลๆ ทางขึ้น ทางลงอ่ะยากนะฮะ เนี่ยลง งงนิดนึง แต่ก็โอเคครับลงได้แล้วครับ คือรถผมมันยาวไงรถกระบะครับ ชั้น4แล้ว ต้องลงไปอีก4ชั้นนะครับ ระวังดูท้ายดีๆนะครับระวังหล่น ระวังโดน ถ้ารถใครขับรถยาวนะครับ ไปต่อครับ นี่ผม <laughs> ไม่กล้าปล่อยคลัตช์เลยนะครับเนี่ยเปลืองคลัตช์หน่อยครับไม่เป็นไรไม่ค่อยได้มาอยู่แล้ว ไหลลงไปนะครับ โอเค นิดนึงครับกัดฟันสู้หน่อย ตอนลงนี่ผมยอมรับเลยว่า ไม่ถนัดนะครับ เพราะผมไม่ค่อยได้ขับรถลงเขาอะไรอย่างเงี้ยหรอก เดี๋ยวน่าจะใกล้แลกบัตรแล้วนะครับเอ้ยคืนบัตร โอเคเจอละ จุด คืนบัตรนะครับ โอเคขอบคุณครับ ลงต่อไป คือรถยาวนี่ต้องระวังนิดนึง ดูกระจกขวาไว้นะครับระวังท้ายปัดเฉี่ยวนะครับ ทางออกสีลมเลยนะครับ เนี่ย โอเค แล้วก็ตบซ้ายก็ออกสีลม มา นี่ แล้วยังไงล่ะ อ๋ออันนี้เขาจอดเฉยๆใช่ป่ะ นี่จอดเฉยๆ ปิดไฟหน้ารถ ข้างหน้าเรานี่ก็เป็นถนนสีลมแล้วครับ เนี่ยเมื่อกี้ตอนเข้าแล้วเข้าทางนี้แหละ ตอนออกก็ออกทางเดิมนะครับ แล้วเดี๋ยวผมจะไป ทางซ้ายต้องไปทางซ้ายอยู่แล้วออกมานะครับ มันก็จบ การรีวิวที่จอดรถ Silom Complex แต่เพียงเท่านี้นะครับสวัสดีครับ